วันนี้ขอบคุณครูอ้อยนะครับ ครูอ้อยฐิตินาถ ณ พัทลุงผู้ที่จะมอบเข็มทิศชีวิตห้ามั่งคั่งให้กับคนไทยทั้งประเทศ มอบพลังงานดีๆ ให้เราได้อ่านเรื่องราวดีๆ และปลุกไฟดีๆ เคลื่อนย้ายตัวเองไปอยู่ในพื้นที่ที่มีความสุขและมั่งคั่งที่สุด ขอบคุณคุณครูนะครับ
พบกับหนังสือเข็มทิศชีวิตเล่มสีแดงที่เซเว่นทุกสาขา
ครับผมขอบคุณครับครูครับ สวัสดีครับ เซเว่นอีเลฟเว่นครับ ทุกสาขาเลยพบกับเข็มทิศชีวิตห้ามั่งคั่งโดยครูอ้อยฐิตินาถ ณ พัทลุงครับ ชุดเข็มทิศชีวิตมีผู้คนอ่านมากกว่าหนึ่งล้านสามแสนเล่ม ทำไมคนถึงเลือกอ่านและเคลื่อนย้ายตัวเองไปสู่ภาวะแห่งความสุขเป็นล้านคน คุณพร้อมหรือยังที่จะเคลื่อนตัวเองไปสู่ภาวะที่มีความสุขที่สุด เวลาชีวิตเฟื่องฟูได้รับสิ่งที่ดีงาม มีเงินทองชื่อเสียงและมิตรภาพ ก็ใช้ในการสร้างประโยชน์ สร้างสิ่งดีงามไว้ในโลกเพิ่ม พัฒนาตัวเองและคนอื่น รวมทั้งสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่น สร้างความสุขที่ประณีตขึ้นมา เวลาชีวิตเจอภาวะที่ไม่น่าพึงใจ ก็เรียนรู้เติบโต ใช้สถานการณ์นั้นเพื่อเรียนรู้ยกระดับจิตใจ มีความสุขที่ละเอียดประณีต และพัฒนาปัญญายิ่งยิ่งขึ้นไปทุกวัน สรุปคือดีกับชีวิตเสมอ มีความสุขเสมอ วางใจถูก เข้าใจว่าทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพ แล้วใช้ใจที่มีความสุขเป็นฐานพัฒนาตนเอง มีความสุขจากภายใน ทั้งในแบบอิงอาศัยและไม่อิงอาศัยปัจจัยภายนอก หลับตา และมองถึงอนาคตที่สดใส นำความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมที่สุดของตัวเอง ศักยภาพที่ดีเยี่ยมที่สุดที่มนุษย์ถูกสร้างขึ้นมา เราจะกดมันไว้ทำไม ดึงสิ่งดีๆในชีวิตของเราออกมานะครับ ดึงออกมาและมองไปเห็นแสงสว่างข้างหน้า ก้าวไปอย่างมั่นคง เสียงปรบมือโห่ร้องของคนรอบข้างกำลังสรรเสริญเยินยอคุณอยู่ว่า คุณคือผู้ที่ดึงศักยภาพและขับเคลื่อนโลกใบนี้ได้อย่างดีเยี่ยมที่สุด ปรบมือให้กับสวรรค์ ปรบมือให้กับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ทำให้เราเกิดมาเป็นคนเต็มคน และทำให้เราพัฒนาตนเองและศักยภาพของตัวเองได้ดีเยี่ยมมากที่สุดครับ ปรบมือให้กับแฟนๆเมาเกินร้อยทุกคนครับ